ราณ นะครับซึ่งเราถ่ายทอดให้ ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่านได้เห็นว่า ชุมชนเรา ได้ทำกิจกรรมวัฒนธรรมดั้งเดิม สู่สายตาพี่น้อง ที่ได้มาชมกัน ตอนนี้หมอช้างก็จะเริ่มคล้องหาตัว ที่สวยพยายามจะช้อนเอาที่ขา นะครับพยายามช้อนเอาที่ขาช้อนให้ได้ เป็นหัวตัวสวยๆนะครับ มองแล้วมองอีกคุมแล้วคุมอีกนะครับเพื่อต้องการเอาช้างกลับบ้าน เอาคงจะได้แล้วคงจะได้แล้ว เมื่อจับมาได้เรียบร้อย นะครับ หมอช้างหรือมักหมอต่างๆก็จะนำช้างกลับบ้าน เอามาฝึกเอามาหัด เอามาทำความคุ้นเคยกับเจ้าของบ้าน ทำให้บ้านมีทั้งคนมีทั้งช้าง มีทั้งมิตร เป็นสัตว์ที่รู้เป็นสัตว์ที่ประเสริฐ ก็นำมาฝึกมาหัด ซึ่งการคล้องช้างส่วนมาก